ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่เคยเลยนะ ชีวิตจริงไม่มีอย่างนี้นะพระสงฆ์บอกนะใครมาทวงเธอก็จะตายกันเร็วนะพูดกับเราเลย
แต่ป้ายังไม่ได้ให้เงินเดือนหนูเลยนะคะ
เงินเดือนอะไรล่ะ
หนูทำงานให้ป้าไงคะ
มึงทำงานอะไรอ่ะ
ทำงานพนักงานป้าไงคะบริษัทดอกพี
เฮ้ย
เนี่ยไงคะลูกป้าเนี่ยหนูยัง
โอ้ไม่ต้องเลยนะมึงมาสัญญกรรมกันอย่างนี้พระสงฆ์บอกจะตายกันเร็วนะ
อืม
พูดกับเราไว้ก่อนเลย พระสงฆ์สี่องค์กับปีเตอร์
ไม่ป้า
รู้ตัวมาแล้วนะเขาคุยกับมาโนดไปแล้วบอกมึงคุยกับมาโนดแล้วจะพาตำรวจมาเยอะ
สวัสดีค่ะป้ารัตนาคุณป้า
มาเลย
จ๋า
รัตนาอยู่ไหมคะ
มาเลยมาเลยเออมาเลยมามาโอ้โหตายตายแล้วมา
มาค่ะมา
มาหาคุณป้ารัตนา
สองคนเลยอ่ะ
มามา
มา
ค่ะ
นั่งคุยกันมา
มา
เออเออมานั่งคุยนะอ่ะ
มานั่ง ไม่ไม่นั่งคุยค่ะ มารับเงินเดือนค่ะ
เนี่ย เอาแล้ว
เงินเดือนอะไรล่ะ
อ่า
เงินเดือนพนักงานบริษัทดรพีค่ะ
กูไม่เคยจ้างพวกมึงเลยนะ
อ้าวทำไมทำอย่างนี้ล่ะคะ
ก็ทำอย่างนี้เนี่ยกูกูไม่เคยจ้างใครอ่ะ มาทวงอย่างนี้พระสงฆ์ก็มือสับเลย
อ้าว
มานั่งนั่งนี่เลยลูก
เอาตีนกระทืบด้วย
เนี่ย มาสามสี่รอบไม่เคยได้เงินเดือนเลย
ใช่
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะไม่ไหวไปเลย
จะไม่ไหวแล้วนะ จะลาออกแล้วนะ
ไปเลย
ทำไมไม่ยื้อเลยล่ะ
กูไม่เคยจ้างมึงเลย
จะไม่จ้างได้ยังจะไม่จ้าง
ชีวิตจริงกูไม่ใช่แบบนี้ มึงมาแต่งเรื่องชีวิตจริงกูไม่ได้เป็นแบบนี้เพราะสมบอกว่ามันจะตายเร็วนะ
ไม่ได้แต่งเรื่องเลยนะคะป้า
ไม่ตายหรอกเนี่ย
กูไม่มีหรอกกูไม่ให้หรอก
อ้าวไม่ให้ได้ยังไง ใส่ทองเส้นขนาดนี้ไม่ให้เงินเดือนพนักงานได้ยังไงคะ
ใช่
มึงอย่าว่าจิ้มเดี๋ยวกูจะจิ้มหน้ามึงเดี๋ยวให้พี่โนดมาแอบยิงเลย
เนี่ยพนักงานเนี่ยอยู่มาหลายปีแล้วนะ
ใช่
ไม่หลายปีแล้วมึงแต่งเรื่องในควายดองช้างเย็ด
ตัวเองอะผลตอบแทน เนี่ยตัวเองอะเบิกเงินบริษัทไปซื้อทองเนี่ย แต่ไม่ให้พนักงานเงินเดือนได้อย่างไร
มึงไม่ต้องมาแต่งเรื่องในอีควายดอง
ไม่ได้แต่งเรื่อง <laughs> ไม่ได้แต่งเรื่องเลยนะคะ
มึงทำกันอย่างนี้นะกูจะไปบอกตำรวจหมดเลย
หนูก็จะไปแจ้งความเช่นกัน
ป้าเอาขาลงป้าขาลง
เออไปเลย
ไม่
ไป
ป้าเอาขา
ให้เงินเดือน
เลย
ลง
จริงๆหรอ
มึงมามาทวงเงินกูอย่างนี้นะกูไม่รู้เรื่องเลย
จะไม่รู้ได้ยังไงเนี่ยเซ็นเช็คออกไปเพื่อให้ไปซื้อทองเนี่ย
นี่แหละ พระสงฆ์ชีวิตจริงพูดเลยมันจะตายกันเร็วนะ
ไม่ตายหรอกป้านั่นแหละจะต้องตาย
พี่โนดก็พูด
พูดว่ายังไงคะ
พี่ชายกูเป็นตำรวจนะเพื่อนเยอะเลยอ่ะมากวักมือเรียก
อยู่ที่ไหนคะ
ก็อยู่ในบ้านกูนี่แหละวะ
บ้านเจ๊อยู่ที่ไหนคะ
สัตว์
ป้าเท้าลง
ป้าเอาขาลงเอาขาลง
พูดกันอย่างนี้นะกูทนไม่ไหวแล้วนะคนน้ำใต้มาอยู่แล้วเนี่ย
ก็ให้เงินเดือนน้องมันจะได้จบ
ใช
กูไม่ให้หรอกกูไม่มีอย่างนี้หรอก
่ ไม่มีได้ยังไง หนูทำหนูทำงานให้
มึงมาแต่งเรื่องในบ้านกูกันนะกับคนไม่จริงไม่จังนี่พระสงฆ์เอามือกระตินกระทืบแล้วเขากวักมือเรียกเราไปคุย
ไม่จริงได้ไงพวกหนูว่าคนจริง ไม่จริงแล้วหนูจะมาเอาเงินเดือนเหรอ
ไม่จริง อินดอกทอง
ป้าป้าขอรอไลน์นะคะ
จะร้ายกับมึงมึงร้ายกับกูน่ะ กูรู้ชีวิตจริงของกูดีนะ
ป้า เอาดีๆ เอาดี
ใครที่ทำร้ายเรานะพูดจาใส่ร้ายเรานะ ขอพระจัดการให้ตายเร็วเลยค่ะอีสัตว์
ๆ ด่าเขาทำไมล่ะคะป้า
ไม่ต้องกระซิบกันหรอกนะ
เอ้า ไม่ได้กระซิบนะ เจ๊ เขาบอกว่าให้คุยกับป้าดีๆ ป้าจะได้จ่ายเงินเดือน
เฮ้ ย
ป้าเป็นอะไรคะ
เกลียดพวกมึงก็ใส่เลย
เกลียดหนูทำไมคะ
พระสงฆ์สั่ง
สั่งว่ายังไงคะ
คุยกับมโนดแล้ว
คุยว่ายังไงคะ
บอกผู้เฮียเนี่ยเดี๋ยวให้มโนดพูดพี่โนดตำรวจเยอะๆแล้วมันยิงมันน่ะ
และหนูไปแจ้งความกับพี่โน่ได้ไหมว่าป้าไม่จ่ายเงินเดือนเนี่ย
เอ้ยกูกูกูจ้างมึงมาทำอะไรเลยอีควายดอง
ทำบัญชีไงคะขายปลากระป๋องไงคะ
อีสัตว์ กูไม่เคยขายปลากระป๋องเลย
อ้าวบนบ้านขายของไม่ใช่หรอ
อีเฮียแต่งเรื่อง
อ่ะบ้านตัวเองขายของไม่ใช่หรอ
อีสัตว์
อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
มึงอะบัญชาการปากมึงจะตายเร็วเลยพระสงฆ์พูดกับกูอะ
เอาบ้านตัวเองทำอะไร
ชีวิตจริงกูที่ที่แน่นอนไม่ใช่คนเหี้ยๆอย่างมึงเลย
เอาดีๆบ้านตัวเองขายของไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องมาทำ
ทำไมวันนี้โหดจัง อารมณ์ไม่ดีเหรอคะ
คนอื่นเขาเงียบจนไม่พูดอะไรมีมีนี่นะแต่งเรื่องแต่งเราวอยู่คนเดียวนะ
ก็หนูอ่ะมาเอาเงินเดือนน่ะ ป้าก็ไม่ให้สักที
โอ้กูไปจ้างมึงแต่งเมื่อไหร่นี่ดอกทอง
สองปีแล้วเนี่ย
เหี้ย
แน่
มึงเนี่ยไม่เป็นความจริงขอให้ตายเลยตายดิตายดูเลย
อยู่ๆก็มาแช่งหนู หนูจะลาออกแล้วนะ
ไปเลย
แน่
แล้วใครจะทำงานให้ป้าเหรอคะถ้าหนูออก
ไม่ต้องมาทำหรอกชีวิตจริงนะกูไม่ใช่แบบนี้เลยนะ
แล้วใครจะขายของให้ป้าถ้าหนูออกอะอะ
ชีวิตจริงกูไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
แล้วชีวิตจริงเป็นยังไง
กูเป็นลูกพ่อลูกแม่ของกูที่มีอุดมสมบูรณ์
จริงเหรอ
ไม่เคยไปนั่งขอใครแดมือขอใครอย่างนี้เหี้ยๆอย่างนี้เลยพระสงฆ์ทำให้ดูเลย
แน่ โอ๊ย อ้าวหนูจะไม่ขอป้าได้ไง ป้าเป็นประธานบริษัทดรพีอ่ะ
ไม่ต้องมาขอกูเลยอีดอกทอง
ใช่หรือใช่หรือเปล่า ป้าเป็นประธานบริษัทหรือเปล่าคะ
บ้านกูอะขายของเต็มที่
นี่ไง
กูรู้ตัวดี แต่ไม่ใช่คนแต่ไม่ได้คนที่เหี้ยอย่างนี้มาทำงานบนบ้านกูเลยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ก็นี่ โอ้ยย้ำเกินเต็มหน้าแล้วเนี่ย
นี่แหละพระสงฆ์บอกให้ทำอย่างนี้
แล้วทำไมถึงไม่จ่ายเงินเดือนล่ะ
กูจะไปจ่ายมึงทำไมเลยอีควาย
เนี่ยตังค์ที่เบิกไปซื้อทองเนี่ย
มาแต่งเรื่องอย่างนี้นะ
หลบจะไม่ทันอยู่แล้วนะป้า
นี่แหละพระสงฆ์สั่ง
เอาเอาวันเนี้ยหนูเอาก่อนสองร้อยอ่ะ
ไปไปเบิกอีหน้าหีคุณสั่งมา
โอ้แม่มาว่าผู้จัดการหนูได้ยังไง
ใช่
เอาผู้จัดการหนูนะ
แต่งเรื่องกันแบบนี้นะขอให้ตายเร็วตายเร็วตายเร็วเราเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจชีวิตจริงอะ
เน้นขนาดนี้
แน่นอน
สองร้อยมีไหม
ไปเอาขี้นุ่น
เอาขี้มาทำไมล่ะป้า
มันแดงใส่ปากมึงอะ
อุ้ยไม่เอา จะเอาสองร้อยจะเอาสองร้อย
นี่ดำเนินเรื่องกันทั้งนั้นเลย
อันแน่ สรุปจะให้หรือจะไม่ให้
ไม่ให้หรอก
เอาไม่ให้อ่ะปล้นนะ
มาที่มาปล้นตัวเอง
ป้าไปนั่ง
ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
อุ้ย วันนี้
ป้าใจเย็น
วิ่งเลยนะ
ป้าไปนั่งก่อน
ป้าไปนั่ง
ไปบ้าน
ป้าใจเย็นป้าใจเย็น
อยู่ๆป้าก็วิ่งขึ้นมาได้เฉยเลย
เฮียเฮียไอสัตว์ไอสัตว์
เมื่อกี้บอกเจ็บขาอันนี้วิ่งเฉยเลย
ใช่
เนี่ยบัญชาการอย่างนี้ เดี๋ยวพี่โนดมาตำรวจมาเยอะแยะเลย
เอายังไง เราคุยกันดีๆนะ
พวกหนูมา หลายรอบแล้วนะคะ ป้าไม่เคยได้เลยอะ
ได้อะไรอ่ะ
ตังไงคะ
ก็ตีนแน่ พี่ฟังไว้นะ หนูไม่ได้ทำอะไรเลยมันมันมา
อ่ะมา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 หนูก็ยังไม่ได้ทำอะไร
ป้าอะไรนะคะ
มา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 
ติดอ่างติดอ่าง
มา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 
มาทวงตังกันในอีหน้าด้านอีหน้าควาย
มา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 ดีนะหลบทันอะ
ดูที่มันมาทำกันกับเราอย่างนี้
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็มาคุยด้วยดีๆ
ไม่ต้องคุยดีๆนะบ้านกูจะรู้ชีวิตจริงละ
จะให้ อ่ะสองร้อยจะให้ไหม
มึงไปเอาขี้นู่น
ไม่ให้พวกหนูคนตัวนะคะ
ไปเอาขี้นู่น
อ้าวไม่ให้ปนนะอ้าว
มาป้อนมามา
อ้าวเอาอะไร เอาอะไร เอาอะไร
มีดเล็กๆมีด
เอาอะไร ไหน
มีด
เล็ก
ไหนมีดหนูก็มีมีดนะเอาเอา
เล็ก
ๆมีสัตว์
มา มา มาแทงกันมา
เดี๋ยวคนมาช่วยเราเลยป้าจัดการน่ะ
ไม่ให้ก็ไม่ให้ ไม่ให้ก็ไปแล้วนะ
เออไปเลย
โอ้ไม่ยื้อเลยเหรอ
นี่เงียบเรียบร้อย
เมื่อกี้ยังว่าเขาอยู่เลย
จะไม่ได้ว่าเลยเนาะ
แน่
ว่ามึงนั่นแหละหน้าด้านมานั่งพูดเนี่ย
จะกินข้าวกลางวันแล้วไปกินข้าวกันไหม
ไปไหมคะป้ากินข้าวไหมคะ
เดี๋ยวกินในบ้านนี้
อืม
กินในบ้านนี่เหรอ เอาตังค์มาสองร้อยเดี๋ยวไปซื้อข้าวให้
มันมาใกล้ๆมามามา
อันนั้นนั่นนั่น
จะอยู่ที่นี่
อันนั้นไอ้หยิกไอ้หยิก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 อะไอ้หยิกหยิกหยิกอะไอ้หยิกหยิกหยิก
ป้าสงสารน้องป้าสงสารน้องก็มาสองรอบแล้วไม่ได้ตังค์
หนักนะหนักนะ
พวกหนูมาหลายรอบแล้ว
ไปเลยนะมาชีวิตจริงอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะคนมันตายพูดกันหมดเลยอะเราก็งงเลยเขาบอกถือปืนด้วยนะรัตนาเป็นเพื่อนกับมโนด
ก็จะมารับไปกินข้าวเนี่ย จะมารับไปกินข้าวเนี่ย
กูไม่ไปแดกมึงหรอก
ไปเถอะนั่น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 สองร้อย
มามามาใกล้ๆมา
มาสองร้อยมา
มาใกล้ๆมา
สองร้อยเดี๋ยวไปซื้อข้าวผัดให้กินมา
ปากปากกระเบือมันพูดกันอย่างนี้นะชีวิตจริงกูไม่มีอย่างนี้เลย
อ่ะ กินไหมข้าวผัดอะกินไหม
กูไม่ไปแดกมึงหรอก
เนี่ยจะไปไม่ไป
มาใกล้ๆมา
เข้าไปก็โดนนะสิ
คนอื่นเขาเงียบเรียบร้อยกันมึงอะพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
นักเลงนะเนี่ย
ตัวเองก็พูดอ่ะ
ก็กูด่ามึงอะ
เออเออ
เราโอ้ยชีวิตจริงเราเป็นคนดีนะศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาใส่ลุงพระสงฆ์บอกสั่งกับเราอย่างนี้ใจเย็นๆรัตนาบ้านใต้ที่เป็นตำรวจช่วยเหลือดูแลและใช้ของมาสับสับกันในชีวิตจริงที่เป็นจริงอ่ะ
แม่สถานพ่อสะอิ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่พี่ปาพี่ปา
คนที่ไม่ใช่ก็จะตายเร็ว
อ่ะแล้วลูกสาวว่าไง
ๆ โอเคนะฮะ ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
นะฮะสำหรับคลิปนี้
เจ๊จุกมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
ไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีฮะ